โยกนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่ารถ ถ้ารถกระบะ เอาใหม่ ถ้ารถสี่ล้อวิ่งตามช่องตามเลนของตัวเองนะครับ มอเตอร์ไซค์เราจะไปง่ายมากนะครับสำหรับ ถนนในกรุงเทพ ถ้าไม่แคบมากนะครับ แต่บางถนนมันก็จะแคบๆหน่อย แต่ส่วนใหญ่แล้วคน ขับรถ กระบะขับรถยนต์สี่ล้อเนี่ย มือหนึ่งจะดูมือถือแล้วก็เล่นรถไปด้วยนะครับ เป็นความสามารถพิเศษของ คนไทยนะครับ รถมันก็เลยจะเป๋ซ้ายเป๋ขวาไปหน่อย เพราะว่ารถมันติดครับ เข้าใจว่ามันเบื่อ แล้วเน็ตบ้านเราก็แรง ก็ ดูหนังฟังเพลง แชทคุยงานอะไรก็ทำได้หมดนะครับ แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ย นอกจากไรเดอร์แล้วก็ มันเอามาดูแล้วมันสั่นครับ กลัวโทรศัพท์พัง ถ้าไรเดอร์มันจำเป็นต้องเอาโทรศัพท์มา ใส่ไว้ข้างหน้าเพื่อดู map เวลาผมไปเที่ยวก็เอาใส่บ้างนะครับ เพราะเราไม่รู้ทาง แต่สิ่งที่กลัวก็คือกลัว ระบบการสั่นในกล้องมันพัง กลัวกล้องพังเร็ว กล้องของโทรศัพท์นะครับ ก็ ไม่ค่อยชอบติด จริงๆมันต้อง ซื้อไอ้จอ ที่เป็น GPS ที่มันลิงก์กับ ที่มันแชร์ข้อมูลกับโทรศัพท์ อันนั้นน่าจะดี แต่ไม่ค่อยได้เที่ยวบ่อย ไม่ค่อยได้ใช้ก็ ไม่จำเป็นนะครับ ก็แพงหลายตังค์อยู่เหมือนกัน ผมก็มีที่จับโทรศัพท์ที่ยึดโทรศัพท์นะครับ บางทีทางในกรุงเทพเราก็ไม่รู้ บางทีเรารู้ทางแต่เราไม่รู้การจราจร หมายความว่า เราเอาไว้เช็ครถติดเดี๋ยวเราจะเลี่ยงไปทางโน้นทางนี้ได้นะครับ นี่ผ่านแยกแครายมาแล้วก็เข้าสู่ถนนงามวงวาน ตอนนี้อยู่แถวช่วง พันทิพย์งามวงวานจะ ข้ามแยกพงเพชรนะครับ รถก็จะหนาแน่น ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ เรือสวยจัง เรือก็เป็นกีฬาที่น่าเล่น เรือคายัก ก็ไปได้ เล็งดีๆหน่อย ถ้าใครเคย ไปสอบใบขับขี่นะครับ มันจะมีการสอบท่าหนึ่งสอบปฏิบัติไอ้ เทสสมรรถภาพสายตานะครับ ไอ้ที่เลื่อนเสา ให้ตรงกันนะครับ โดยใช้หางตาเนี่ย จำเป็นมากนะครับสำหรับการขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย เราจะใช้หางตาในการวัด ปลายข้อมือหรือปลายกระจกนะครับ ปลายกระจกตรงนี้ เทียบกับกระจกรถ ของคันข้างๆนะครับ ข้างหลังสี่สูบมาเสียงหวานมากนะครับ ขอไปก่อนนะครับ ผมไม่รีบครับ แต่ผม ไม่อยากรอ โอ้ รถใหญ่ ไม่อยากอยู่ใกล้นานๆนะครับ รีบผ่านไปให้พ้น นะครับ ทางโล่งๆ เก็บไปทีละคันนะครับ ใจเย็นๆ ขับรถในกรุงเทพนี่คือต้องใจเย็นๆ เก็บไปทีละคัน เราไม่จำเป็นต้อง ซิกแซกมาก ถ้าเราไม่รีบนะครับ มันอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางแล้วก็อันตรายต่อตัวเอง นี้ข้ามแยกพงเพชรมาแล้วนะครับ เดี๋ยวซอยชินเขตเราก็จะเบี่ยง มาใช้เลนมอเตอร์ไซค์นะครับ ชุบชุบ ตึมตึมตึม เกาะต้นร่มฉันเคยตึกลมฉันเคยเดินเล่น ไม่ได้ใช้นะครับ เลนซ้ายมือจะเป็นเลนมอเตอร์ไซค์จักรยานนะครับ เราจะข้ามแยก วิภางามนะ ซึบซึบซึบ ลืม ลืมลืมลืม นะครับข้ามวิภางามก็มาเป็นมหาลัยเกษตรนะครับ เราจะไปแยกเลี้ยวขวาที่แยกเกษตร ไปทางไหนดี เนี่ยครับมันขับหนีอุปสรรคได้ ดีนะครับโดด ฝาท่อนี่ก็เยอะมากเลยครับในกรุงเทพ ใต้ถนนนี่จะเป็นคลองระบายน้ำท่อระบายน้ำ ติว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  มาแล้วถึงแล้วฮะแยกเกษตร ใช้เวลาไปจาก ออกมานะประมาณ 9:27 ที่เริ่มคลิป 9:30 ตอนนี้15 นาที มาถึง แยก เกษตร พหลโยธินนะครับ ผมพยายามจะไม่จอดเลย เส้น ทางม้าลายนะครับ แต่ว่าเส้นที่มอเตอร์ไซค์อยู่รถยนต์เขาจอดก็ ผมเลือกที่จอดแปะข้างๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไป รออยู่ข้างหน้า กันทุกคันทุกคนเนี่ยมันจะหนาแน่น แล้วกลัว รถมาเฉี่ยวด้วยนะครับ ถ้ารถ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราอยู่ข้างๆนี้ รู้สึกปลอดภัยกว่านะครับ เขียวแล้ว พูดถึงการไปจอดข้างหน้ามันได้ออกตัวก่อนก็จริงครับแต่ก็ไม่ได้ ทิ้งกันไปมากนะครับ ก็เอาตาม สภาพตามสะดวกนะครับ อันนี้ถนนพหลโยธินนะครับสะพานข้ามแยก เรียกแยกอะไรไม่รู้ตรงนี้ อะไรนะ แถวโรงพยาบาลเปาโล ดูป้าย ดุมดุมดุมโอแม่เนื้อนุ่มแยกเสนาแยกเสนานิคมนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น เมเจอร์รัชโยธินนะครับ แล้วก็จะเป็นแยกรัชโยธินแยกนี้ เราจะต้อง เลี้ยวซ้ายไปตามถนนรัชดาภิเษก ตอนนี้เลี้ยวซ้ายเข้ามาถึงถนนรัชดา ถึงถนนรัชดาแล้วไปเรื่อยๆโอ้ผมเห็น กินคัดรถใคร รถผ้าเบรกรถเรา ใช่นะ สำหรับเบรกของ 500S ก็ ใช้ได้นะครับ ข้างหน้าเป็น2จานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ เบรกหน้าเป็นหลักนะครับ เบรกหน้า 70 เบรกหลัง 30 กดพร้อมกัน จะชอบใช้เบรกหน้ามากกว่า เบรกหลังนี่ปล่อยบางทีปล่อยลอยไว้เลย หมายถึง ใช้อุ้งเท้าข้างหน้าเหยียบแป้นพักเท้านะครับ ก็ไม่ได้ เหยียบ เบรกไว้ตลอด เวลาจะเหยียบก็ค่อย สลับมาเหยียบนะครับ โอ้ นี่แยกรัชดาลาดพร้าวนะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่จริงๆเรา เข้ามามันยังไม่10 โมงนะครับ ถ้า10 โมงแล้วข้อเสียของการขับรถเล็กขับมอเตอร์ไซค์ในเมืองนี่ก็คือ รถ10 ล้อรถบรรทุกคันใหญ่ๆนะครับ เขาจะเข้ามาวิ่งนะครับ เพราะว่าเขาติดเวลา พอเวลาเขาวิ่งได้เขาก็จะ เข้ามามันก็จะหนาแน่นก็จะวิ่งยาก ผมไม่แน่ใจว่าเขาเริ่มจากกี่โมงนะครับ9 โมงหรือ10 โมง แต่ส่วนใหญ่10 โมงเนี่ยรถมันจะ ค่อนข้างเยอะหมายถึงรถบรรทุกนะครับ ผมเนี่ยใช้ NX 500 ทุกวันนะครับ Daily Use ใช้เหมือนรถเล็กนะครับ น้ำมันเนี่ยเติมทีละ300ได้ประมาณ4วัน5วันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ผมวิ่งวันหนึ่งประมาณ80โล80ถึง100 80ถึง100ไปกลับนะครับ80ถึง100เนี่ยไปกลับ ผมว่ามันก็ โอเคนะครับ วันนี้ฝนไม่ตก ยังไม่ตกนะครับอาจจะตกเย็นๆ ผมจะเลี้ยวซ้าย แยกข้างหน้านะครับ รถที่มาทางตรงก็จะพยายามเบี่ยงซ้ายมันก็จะวุ่นวายวุ่นวายหน่อย แล้วรถทางซ้ายก็จะกลับรถนะครับ ในจุดนี้ เนี่ย NX 500มันเหมาะเพราะว่า ท่อระบายน้ำมันเยอะนะครับ กรุงเทพ โอ้โหนี่หรือบางกอก คิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถลาวิ่งกันมากมาย นี่นะครับนี่นะครับ ศูนย์วัฒนธรรมหอศิลป์แห่งชาติเนี่ยเราจะมาหอศิลป์แห่งชาติ ลานจอด รถใต้อาคาร จอดตรง รถแอร์ ถึงแล้วนะครับ ดีที่ วันนี้ไม่ค่อยได้ใส่ กล่องหลัง มันก็เลยจะ สั้นๆหน่อย โอเค